ค่ะขอเชิญทุกท่านนั่งลงขอเชิญท่านนายอำเภอบ้านผือ ท่านเมธาสิริลำไพวงศ์ได้ประจำยังแท่นบนเวทีนะคะ เพื่อรับฟังคำกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหายโศกนะคะ ท่านสายันบุญมากนะคะ ได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียน ท่านเมธาสิริลำไพวงศ์นายอำเภอบ้านผือ กับผมนายสายันบุญมากนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหายโศก ในนามคณะกรรมการ จัดโครงการ พร้อมด้วยพี่น้องประชาชนชาวตำบลหายโศกและชาวอำเภอบ้านผือ รู้สึกยินดี เป็นอย่างยิ่งที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการอบต.หายโศกพบประชาชน และโครงการอำเภอบ้านผือยิ้มเคลื่อนที่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลหายโศก มีพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตารางกิโลเมตร มีจำนวนครัวเรือน สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ครัวเรือน ประชากรจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง คน แยกเป็นชาย ห้าพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด คน หญิง ห้าพันห้าร้อยสี่สิบห้า คน เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีอำนาจหน้าที่ ที่จะต้องดำเนิน การบริหารราชการ ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกาว่า ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารบ้านเมืองที่ดี พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก จึงได้ดำเนินการตามหลักเกณฑ์ลดขั้นตอนการปฏิบัติงาน และอำนวยความสะดวก และตอบสนองความต้องการของประชาชน โดยการให้บริการของแต่ละส่วนกองต่างๆในองค์การบริหารส่วนตำบลหายโศก เช่น ด้านการจัดเก็บภาษี ด้านการควบคุมอาคาร การขุดดินและการถมดิน ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ด้านการศึกษา ด้านสวัสดิการสังคม และได้ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่อำเภอบ้านผือ เพื่อออกให้บริการด้านต่างๆ รวมทั้งรับฟังปัญหา ข้อเสนอต่างๆจากประชาชน เพื่อเป็นข้อมูลในการปรับปรุงพัฒนาการให้บริการ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน โดยได้ดำเนินโครงการให้สอดคล้องกับนโยบายของคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ ที่ได้กำหนดนโยบายภารกิจเร่งด่วน นโยบายให้บรรลุเป้าหมาย ซึ่งโรดแมปที่หนึ่ง การสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติ กิจกรรมสร้างความเข้าใจแก่ประชาชน โดยมีกิจกรรม เป็นการสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับประชาชน ด้วยเหตุดังกล่าว องค์การบริหารส่วนตำบลหายโศก จึงได้จัดทำโครงการเพื่อบูรณาการ ร่วมกับอำเภอบ้านผือ จัดโครงการอบตหายโศกพบประชาชน โครงการอำเภอบ้านผือยิ้มเคลื่อนที่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขึ้น บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน กล่าวเปิดโครงการอบตหายโศกพบประชาชน และโครงการอำเภอบ้านผือยิ้มเคลื่อนที่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขอกราบเรียนเชิญครับผม
เชิญท่านนายกนั่งเลยครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหายโศก ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ท่าน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้มีเกียรติพี่น้องชาวตำบลหายโศก ทั้งสิบเจ็ดหมู่บ้านที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ผมและคณะของทางอำเภอบ้านผือดีใจครับและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสนำโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่มาบริการพี่น้องประชาชนร่วมกับทาง โครงการอบตหายโศกพบประชาชน ซึ่งท่านนายกได้จัดหน่วยงานของอบตมาพบปะและบริการพี่น้องประชาชนร่วมกับทางอำเภอในวันนี้นะครับด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง วันนี้หน่วยงานของอำเภอนั้น มีหลายหน่วยงานนะครับที่ ได้ออกมาบริการพี่น้องประชาชน ผมขออนุญาตในเบื้องต้นนี้แนะนำหัวหน้าหน่วยงาน ให้พี่น้องได้ทราบและรู้จักว่ามีหน่วยงานไหนมาบ้างและก็จะมาบริการอะไรให้พี่น้องนะครับ หน่วยงานแรกนะครับท่านสาธารณสุขอำเภอบ้านผือครับ ท่านสาธารณสุขอำเภอนะครับ ทางคุณหมอต้อยตัวแทนท่านผอ.โรงพยาบาลครับ นะอันนี้ทางโรงพยาบาลครับ ก็สองหน่วยงานนี้ก็จะเป็นหน่วยงานที่จะมาดูแลพี่น้องประชาชนในด้านของสุขภาพนะครับจัดเจ้าที่มาดูแลในเรื่องของการวัดความดันตรวจสุขภาพเบื้องต้นนะครับให้พี่น้องในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับหน่วยงานของโรงพยาบาลและทาง สาธารณสุขอำเภอ หน่วยงานต่อไปครับท่านท้องถิ่นอำเภอครับท่านท้องถิ่นอำเภอบ้านผือนะครับได้ออกมาร่วมด้วย ท่านผู้จัดการธกสครับสาขาบ้านผือครับ อันนี้ธนาคารนะฮะ วันนี้เห็นว่าจะมี โครงการ ของรัฐบาลก็คือมาตรการเพิ่มรายได้กับผู้ผู้มีรายได้น้อยนะครับที่พี่น้องเป็นเกษตรกรในการทำนา ที่ได้ลงทะเบียนเอาไว้กับทางสำนักงานเกษตรอำเภอซึ่งรัฐบาลมีนโยบายที่จะเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน สิบห้า ไร่ ในส่วนของตำบลหายโศกเนี่ยผมเข้าใจว่า เกษตรอำเภอเนี่ยได้นำเสนอทางคณะกรรมการของอำเภอเห็นชอบไปแล้วนะครับ ตำบลหายโศกซึ่งเป็นหน้าที่ของทางผู้จัดการธกสเนี่ยจะต้อง มาให้พี่น้องทำสัญญากับทางธกส สำหรับคนที่ได้ขึ้นทะเบียนผ่านการตรวจสอบสิทธิ์จากชุดตำบล เสนอชุดอำเภอให้ความเห็นชอบนะครับวันนี้ทางผู้จัดการธกสก็ คงจะต้องมามอบเงินตัวอย่างให้กับพี่น้องของตำบลหายโศกแล้วก็จะนัดหมาย รายชื่อที่ผ่านการเห็นชอบจากอำเภอนะครับมาทำสัญญาหลังจากนั้นธกสก็จะโอนเงินเข้าบัญชีของพี่น้องนะครับตามมาตรการของรัฐบาล ช่วยผู้ที่ทำนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินสิบห้าไร่นะครับ หน่วยงานต่อไปน่าจะเป็นของทางท่านประมงอำเภอครับท่านประมงอำเภอนะครับวันนี้ก็ออกมาแนะนำในเรื่องของประมงอำเภอด้วยนะครับ ท่าน หัวหน้าขนส่งจังหวัดอุดรธานีสาขาบ้านผือครับอันนี้ท่านมาด้วยนะครับ พี่น้องมีปัญหาปรึกษาในเรื่องของการขนส่ง เรื่องของการ จัดทำใบขับขี่ต่างๆนะครับท่านหัวหน้าขนส่งท่านมาเองนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องก็ น่าจะเข้าไป ขอคำแนะนำได้ หัวหน้าส่วนต่อไปท่านเกษตรอำเภอครับท่านเกษตรอำเภอบ้านผือนะครับ ท่านเกษตรอำเภอบ้านผือ นะครับเจ้าของโครงการที่ให้พี่น้องไปลงทะเบียนนะขณะนี้ก็กำลังยุ่งเลยครับลงทะเบียนผู้ปลูกข้าวไปแล้วตอนนี้ก็ลงทะเบียนผู้ปลูกยาง นะครับยางพาราก็รัฐบาลก็มีนโยบายนะครับพี่น้องครับจะช่วยยางพาราที่ปลูกยางไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ หัวหน้าหน่วยงานที่มากับทางอำเภอมีใครไหมครับช่วยยกมือด้วยครับผมมองผมมองยังไม่ครบนะครับที่ที่มา ทางกศนมาไหมครับทางทางกศน นะครับอ๋อกศนครับทางทางกศนนะครับอันนั้นนะครับอย่างนี้ครับพี่น้องครับ ก็ วันนี้ทางอำเภอนำหน่วยงานต่างๆเนี่ย มาเพื่อที่จะมาให้หัวหน้าส่วนเนี่ยได้มาพบปะและก็บริการพี่น้องประชาชน ในส่วนของวิทยาลัยการอาชีพบ้านผือครับ วิทยาลัยการอาชีพบ้านผือ อยู่ด้านไหนครับ อยู่ด้านหลังนะครับพี่น้องครับวันนี้ผมได้นำวิทยาลัยการอาชีพบ้านผือนะครับนำคณะครูกับนักศึกษานะครับมา เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ มาซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ฟรีนะครับเดี๋ยวพี่น้องมีปัญหาเรื่องรถมอเตอร์ไซค์นะครับเดี๋ยวเข้าไปที่เต็นท์ของวิทยาลัยการอาชีพ บ้านผือได้นะครับเรามีทางคณะของนักศึกษาอาจารย์จากวิทยาลัยการอาชีพบ้านผือเนี่ยมาดูแลในเรื่องของการซ่อมแซมรถมอเตอร์ไซค์การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีนะครับ สรุปว่าวันนี้อำเภอบ้านผือนะครับนำ หน่วยงานต่างๆนะครับสำนักงานที่ดินทางตำรวจภูธรก็มาครับทางตำรวจครับนี่ครับยกต่อมือนะครับทางตำรวจ พี่น้องมีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายมีปัญหาเรื่องคดีความนะครับมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ ความไม่สงบเรียบร้อยต่างๆนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับทางเจ้าที่ได้ สรุปว่าวันนี้นะครับหน่วยงานต่างๆของอำเภอเนี่ยมากันหมดนะครับมาเพื่อที่จะมาร่วมกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลหายโศกนะครับบูรณาการในการทำงานนำบริการต่างๆของทางอำเภอเนี่ยออกมาบริการพี่น้องประชาชนของอบตหายโศกทั้งสิบเจ็ดหมู่บ้าน ตามโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่อำเภอบ้านผือตามโครงการอบต หายโศกพบพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้การในส่วนของกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลวันนี้นั้นผมทราบว่า ท่านนายกเนี่ย ได้นัดหมายพี่น้องผู้สูงอายุนะครับประมาณพันกว่าคน ที่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นผู้สูงอายุที่จะต้องรับเบี้ยยังชีพเป็นรายเดือนจากทาง รัฐบาลโดยผ่านมายังอบต.วันนี้ก็นัดพี่น้องผู้สูงอายุนะครับมารับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำเดือนธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ใกล้ที่จะถึงปีใหม่สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับปีเก่าห้าสิบเจ็ดก็จะผ่านไปเพราะฉะนั้นวันนี้ผมถือโอกาสที่มาพบปะพี่น้องนะครับทั้งสิบเจ็ดหมู่บ้านของตำบลหายโศกขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่โครงการอบต.หายโศกพบประชาชนทุกท่านนะครับได้รับความสุขได้รับความสะดวกสบายจากการบริการของเจ้าที่ของทางอำเภอ และเจ้าที่ของทางอบต.ในโอกาสปีใหม่สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่จะมาถึงนะครับขออวยพรให้พี่น้อง ชาวตำบลหายโศกที่เคารพทุกท่านนะครับมีแต่ความสุข ความเจริญความสำเร็จสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีเงินมีทองใช้คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขออนุญาตเปิดโครงการอบต.หายโศกพบประชาชนและโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่บ้านผือพบประชาชนครับขอบคุณมากครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะในนามตัว